สวัสดีครับ จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเสนอเป็นที่นอนลมนะครับ แบบลอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นของไต้หวันนะครับยี่ห้อ บี เจ นะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีที่แถมมาให้นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ผ้าคลุมกันน้ำตัวนี้จะแถมให้สองผืนนะครับ มีผ้าคลุมผ้าปูที่นอนตัวนี้นะครับหนึ่งผืนนะครับ แล้วก็จะมีลอน spare แถมให้ทั้งหมดสามลูกนะครับ แล้วก็จะมีตัวมอเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นตัว Air Socket นะครับ ตัวเก็บลมนะครับ เราจะมาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยนะครับ เราก็เสียบปลั๊กไฟนะครับ พอเสียบปลั๊กไฟเสร็จปุ๊บ เรามาเปิดสวิตช์ด้านข้างตัวนี้นะครับ พอเปิดสวิตช์เสร็จนะครับ บีบตัวนี้ออก บีบ เปิดฝานะครับ เอามาเสียบกับมอเตอร์นะครับ ฝั่งไหนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามาปรับความแรงนะครับ ปรับมาที่เลขแปดก่อนนะครับ ปรับมาที่เลขแปดตัวนี้ อ่า ปรับให้มันสุดเลย เพื่อที่จะให้ลมเข้าไปให้มันเต็มเร็วที่สุดนะครับ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ พอที่นอนลมเต็มแล้วนะครับ หลังจากนั้นค่อยเอาคนป่วยขึ้น เพราะว่าถ้าให้คนป่วยขึ้นตอนที่มันยังแฟบอยู่นะครับ มันจะทำให้มอเตอร์ทำงานหนักนะครับ ลอน spare ตัวนี้นะครับ เอาไว้ให้ลูกค้าเปลี่ยนในกรณีที่ที่นอนลมรั่วนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็คือลูกค้าสามารถถอดลอนออกได้เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ลูกค้าดึงยางออกนะครับสองข้างนะครับ ซ้ายขวาดึงยางออกก็จะเป็นจุกแบบนี้ แล้วก็เอาลอนใหม่เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนผ้าคลุมกันน้ำเนี่ยแนะนำว่าให้ลูกค้านะครับ แนะนำว่าให้ลูกค้าคลุมทุกครั้ง เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่คลุมนะครับ พวกฉี่พวกเอะเนี่ยมันเป็นกรดนะครับ มันอาจจะไปกัดที่นอนลมมันทำให้ที่นอนลมรั่วเร็วนะครับ หรือว่าบางครั้งมันลงเข้าไปข้างในเนี่ยเราจะเช็ดทำความสะอาดยาก มันจะทำให้มีกลิ่นและอาจจะเกิดเป็นพวกเชื้อราได้นะครับ ถ้าผ้าคลุมที่นอนกันน้ำเนี่ยถ้ามันเลอะนะครับ ให้ลูกค้าเอาผ้าชุบน้ำเช็ดนะครับ หรือว่าลูกค้าถอดของเก่าออกเอาไปซัก เอาของใหม่เปลี่ยนใส่แทนก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ ติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ